จังว่าแก้มอนอนเอยแก้มอ้ายอนอนใส่ลำมาวางก่อนเจ้าฟอนมาวางก่อนบ่งต่อตอนก่อนลำฟอนเขามาขอคำขอโจอขอย่งเจ้าว่าแบ่งปันไห้แน่ตุ้มต่างห่างยันทิิงที่อันสำคัญต,ตานเต่าพะอ่อนมาเถื่อถากทุบบอลอ่านแค้มฟังห้องหนูบาดใส่เห็นขวยคูเมื่อยากอยู่เขาใส่ เห็นหญ้าห้องหังไกลอยู่บนไตเอกกขามฟ้อนมาสอมาถามท้าวบวงอ้ามเดียวมองมืออยากตองมาคุง้งคัมคอยสั่ง ยึกย่อนแอวอ่อนกบไลลุดตามงกวเห็นเป็นพี่หลุดเลิกลำบานเหล่าก่อนตาอ่อนซัอนบาดใชโยเบิงขาโคผู่เขามกมํ่เห็นเอาเบาพ่อป่าเต้าตีมันเสียงแขนดังจันจันเบิงฝนสั่นอยากย่อแขนเบิงหัวแลลนในขาเดมาคือคนแก่จนปใายสาหลอนหัวกะจ้อนเจยหันเบิงเล่าหาเล่าหันห้ต้นหดอันตันแม่อนันขีเทิ ปอนกะเฮิงพ่อใส่ลำกะเฮิงพ่อใส่มาขอไถถุยทังขอเอาดังจูกแกมบ่อนแน่เมืองเบิงคนปานว่าเจ้าบ่ได้มนตแต่งเอาคนก็พามมาขอทำขอแทงเกินเหือดแห้งหุ่นหายมาขอบายขอคันมาขอปันเสีนสุนมาขอหุ่งางอุบบอนหิสนสุมสวดฮอน เมนเจ้าเหตุห่อนหายเฮงบาดทนห่วยมากขอคมอยู่คือควยอ,อ,อ,อยู่ทงน้าพูน้องไายเบาบ่อยจักดีปันของดีอยู่นาแขงเดี๋ยวนี่ละาข้าแพงแต่งหอดเศร้าวปวลรานจังพานพ่อ,อ,อเพิ่นผู้เธอขอขว่าฟอนมาเ้าบาเอรอจนไขอยสั้นเส้นสาค้อนเวทึกมาอยักฟอนเดมือมาทักอยากแงย,งยนยิงก ลำบ่เกินใกล้พ้นจนคนไข้คว่ำอยากเบิ่งบกหาแต่เปียงเถึงเบิ่งบ้งบบงบบางเพิ่นบ่แนมฟอนึ้นเอาแก้มลำึ้นเอาแก้มนมแก้มกลกำเสียเอาไปส่งซำให้มันเล้าเลิกลาของในค้าการในคนสี่คนเอาไปส่งมาตรงผูต้ตรงผู้ติงตนสี่โนมียนหม้อไพลาหาเอาไว้เพิ่นกะเฝ้ามาขอจองจองจบฟ่อนเดเมื่อมาหับอยากหัวตะมาตุ้งตุ้ย บอนมาซุยมาสี่บอนห่วงปีปูดมาเกเดอบอนเป็นสายสอดเสืออยากขอขันคนมไปนี่ละน้องอยากให้ทั้งคิดนายไพ่โตมีแต่คนมาโซอยากบีโปบอนปุ่มแปลอยากน้ำเนวมาเคลือบ้าอยากน้ำหน้านอนคุ้งอยากน้ำคุ้มเขียดมข้าโซขันขสว่วนอยากน้ำสันน้ำสว่งบอนห้อยกวางห้อยมังอยากน้ำมุนน้ำมังตั้งแต่แม่หมอไผ่ปั้นไว้จังเมนเวน ไผมาเห็นกะหืนหายหมอผู้ชายผัดแห้งติวเห็นแล้วใจจูบจิวอย่าหอมหิวหอบเบ้าเห็นแล้วใจจูบจิวอย่าห้ามหิวหอบเบ้าไข่สีฟอดไปทรงเจ้าของแต่เกาหูหลังบ่อไผยังติดโตพอไข่สั่งผู้ชายโคสีโดมือมาคันเจ้าว่าคนฟังนั้นไห้หันมาลองเบิ่งบ่อยู่เหิงดอกน้องสี่ล้องก่อนปอนแขนปอนแขนสี่ล้องก่อนปอนแขน จังเอาว่าพอหมอเข็มเกียมโตตั้งทางเมื่อนี่สีผ้าออกเดินป่าเดินโพกเดินไผ่พักกัย่าใไใบเป้่าเปล่าฟังฟังสีผ้าเลียผ้าลำผู้ต่ำผู้สูงเบิ่งไม่ยางไม่ยุ่งลำสูงลอยซอยมีกกใหญ่กกน้อยกกสั่นกกย้มมีกกบากอกเท้ากกเต่าต้นต่ำไม่กะมีดายซ้ำ ไม่ก็มีหลายซ้ำไม่แต่ไม่ข้ามอยู่น้ำดงน้ำทางน้ำโคกน,น้ำหลาหน้าหอมหลอกไข่เน่าคัดเข่ามันป่ามีดอกพุธสบ,บาจำป่าดอกเกลสิ่งที่หอมพิเศษเปม็นหลอกหน้ารีมันโลดคักนี่ีจำปีหอมหวนจำแม่สาดคอยมวนเดินเนที่ยวไพ่สนให้มันหายกังวลคว,วนโศคว,วนเศร้ายางไว,ไว เจ้าอพ่อมอแค่จะเห็นบอ่อหัวแลมมันพุ่นก็ดอเจ้าเคยเห็นแล้วบอ่อหมากากะกะเล่าเห็นบอ่อหมากกะเบ้าโอนโโตนทางลุงเห็นบ่เพื่อห่วงสุมเป็นปุกในค้าเสี่าหัวกะปอมกาก็คือว่าบ่อแม่สีว่าต่อไม่แกนผัดคือหัวลิงโคสี่วหัวปลาโดผัดคือโตอปลาคอ แม่นมีสังวานอคือพ่อมอแค่สังมามีแต่แก่เ,เห็ดหัวแหนโทเสียวบดามผ่าโตผัดคู่โมทวนสิมเดียวบมมเบิ่งลำเข้มลิ้มปานคขิ้มนุกเขาให้เนีเบิงเบิงเจา้ามูเหามูสามันกาอยู่กกขาปานหัวไอพลไอพลปานหัวไอพลเลียวเบิ่งปานไม่คนมันควงคนกายขา หอยฟอนมาส่งของให้พีมอลัมส่งให้หมดทุกทีน้ำเนื้อน้ำไก่เจ้าสิจับสิบังสิคันกะสางกะสางสิคันกระสางมอลัมนางสิห้บ่แพงไหหลีแบนเมื่อมาเอาตีที่หลังยาหยงเอาอันนี้น่วยมากุ้งมาคุ้งพวงใสกะสิปาดออกไปว่าเอาไว้จักสิง่ง เอาอันนี้มากกะลิงเอาเมื่อใส่หูเมียแต่อย่าให้มันเสียเด้มมอลำัสาป้อนมาดนายาสิวามาลูบมากำปาดทรงให้มอลำมจนหมดเกียก้หอยหอยขั้นคอยสีปลาปลอยเพิ่นมาต่อยมาสูดมันอยากนำแต่มุนของคุณเบือกแม่้าเอาไว้เพิ่นกะแวมาแหย่มาวนเอาอันนี้เตาล้างขนหอมดนย้ำคำ บอลแม่ลาค่าตำสักแสนสองแสนสบาทให้เจ้าแพนใส่คอตองแต่งเมื่อหอดบ้านแล้วกระแบงให้เอาให้อ,เอาเอาเมื่อลงค่าถากันถากันาหาให้เจ้าเอาเมื่อติดไวบบาบเป็นจ้าลูนี่เอาอันนี้แม่นห่งวงปีกล้วท่านี่หายาอตอกติดเพ้อหน้าผากหมอหมอกับผมกายลงมาดังคมสนลมเอากิน เอ้าอันนี้แมนเกตลินในสินในแพ่แบดมือมาถ้าแม้พ่วมเอามาเยือนของนี่มีคนลืนของนี่มีคนลืนสางโลกโลก,กาคนเฮาเกิดเึินมากะย้อนป่าฟ้ากำไอ้เอ้ยออยังเหลือแต่หูพางกะลูกกับเอ็นเหลือนันแมนไขเขนกนเจ้าเกียอยหอย อ้อยหอยเจ้าเกี้ยงอ้อยหอยเจ้าฟอนมาใส่ข่อยอย่ามาต่อยหลังๆห้หมดแล้วบอยยังมาห้อยปังก็บ่จงก็อย่าแฝงงุ้งทงพักบกในสวนห้หมดแล้วทางม้วนอย่ามากวนคือเก่าห้ยไแล้วเลอเตาน้ำเตาในในไผ่สีเอาไปใส่กระซางหัวมันเอสร้างาะกระร้างหัวมันทะสร้างเาะกระร้างหัวมันเาะ เยืมแนในดามผ้าเงาะสิเอาไปฟันฟื้นเลี้ยวเบิงลำขึ้นลื่นปานขึ้นไกลต่อเป็นสังจังเอาดามผ่าพ่อไปทางหินเป็นนอบาดสัดฝน,ภนภพ่อพอ่อบาดเจ้าฝนพอ่อพ่อสิป้ายเจอเอ้กอดักแล้วว่าละสมใจเจ้าเล่บอคักแล้วว่าละสมใจเจ้าล่บอถ้าเก่งเส้นเจ้าต่ตเบิงกอดย่อแขนให้ทานผู้แทนสมเซยยกหยง ถ้าอ้ายเก่งกว่าน้องรองคอนมาเบิ่งข่อยยะแตกคันทั้งสิเสียให้คันลุมคันลุมสิเสียให้คันลุม,บ,มบ่แม่นข่อยเว้าหุ้มเจ้าดอกเด้อมอสายถ้าความนำเจ้าหลายาาาาาาาเซินซาย,ยมาแข่งมาแข่งเซินซายมาแข่งฟ้าจัก34แจ่มมีแฮงสู่บ่ถอยบ่ถอยมีแฮงสู่บ่ถอยมอลีนห้ยนเจ้าบ่ถอยท่าดอกา